ทุกท่านนะครับผมนายวงศ์สะท้อนทองโสภาประธานหน่วยใต้ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับหรือฐานจตุรพัฒน์นะครับเป็นหนึ่งหน่วยที่ขึ้นนะครับทะเบียนกับสมาคมอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยนะครับก็วันนี้ มีความยินดีนะครับที่ได้มาเปิดอีกหนึ่งฐานปฏิบัติการเพิ่มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดย มีชื่อฐานว่าใต้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับโดยมีคุณแนนนะครับเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้ก็ขอบคุณด้วยที่จัดตั้งชมรมนะครับขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นะครับสำหรับ บุคคลด้อยโอกาสผู้ป่วยนะครับรวมถึงเด็กๆนะครับแล้วก็รวมถึงงานบรรเทาสาธารณภัยในทุกๆด้านนะครับก็ ในนามของประธานนะครับ ใต้ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ ขอให้กิจกรรมของทาง ฐานใหม่ใต้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับจงบรรลุ ผลอย่างที่ตั้งใจไว้ทุกๆด้านนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้นะคะชมรมโฮปนะคะสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้เราได้เปิดหน่วยฐานใต้ สี่เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็ถือเป็นการเปิดชมรมไปในตัวเลยในวันนี้นะคะและเราก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะจากทั้งไทยและต่างประเทศนะคะที่ได้ร่วมบุญรถเข็นวีลแชร์มากับพวกเรานะคะเป็นโครงการวีลแชร์เพื่อให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยยากไร้ได้มีโอกาสได้ออกมาเห็นโลกกว้างอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญส่งต่อวีลแชร์นี้นะคะให้ถึงผู้ป่วยทุกท่านที่มีความจำเป็นที่ต้องการใช้ค่ะแล้วก็ส่วนชมรมนะคะยังมีการช่วยเหลือทางด้านผู้ป่วยติดเตียงในการข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม เงินช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงยากไร้นะคะท่านใดอยากจะร่วมบุญกับชมรมเราก็ขอเชิญได้นะคะ